ชุดหนึ่งกะนี่โอ้ยเกือบหัวขาดเนาะ ไอ เออเกือบหัวขาดแล้วเมื่อกี้นี่ เดินไม่ดูเลยเมื่อกี้นี่โอ้โห สวัสดีครับ เอ ซี บี มาเคลียร์พื้นที่ครับวันนี้ นี่นะครับเทคอนกรีตโล่งจอดรถ เคลียร์ขยะออกจากหน้างานครับวันนี้ ตั้งแต่เฮ็ดงานมาอยู่บ้านได้เคลียร์ขยะเคลียร์เลย จ้างรถ เจ ซี บี มามือหนึ่งครับ เครื่องมือมือหนึ่งห้าพันนะครับ เครื่องมือสามพัน เอามาเคลียร์พื้นที่พร้อมครับสั่งดินมาเที่ยวหนึ่งครับ ดูนะครับกองดิน ถือว่ามาตักขยะพร้อม ครับ ตักขยะพร้อมเอาดินมาถมพร้อม เป็นไงบ้างช่วงนี้ดินได้วิ่งดินไหม อะ อ่า อันนี้เอาดินมาจากไหนเนี่ย บ่อบ่อของเฮียหรือเปล่า บ่อผู้ใหญ่ แล้วบ่อสรุปบ่อของเฮียเขาได้ ตักตักมาได้แล้วนะ ก็ต้องซื้อดินเขาดิ เอาเอา เอานะครับเพิ่นก็มีบ่อของบ่อเจ้าของครับแต่ว่า เพิ่นก็ใส่บ่อใส่บ่ได้เพราะว่าน้ำมันลงเต็มแล้ว ครับ เคลียร์ขยะออกจากหน้างาน นะครับ หลังจากที่ งานได้ประมาณทั้งโครงการได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ ขยะก็เริ่มหลาย ก็ขอเคลียร์ ออกจากหน้างานก่อนเพื่อความสะอาดความเรียบร้อยของโครงการนะครับ รถ เจ ซี บี เฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่ให้น้องทางบ้านได้เบิ่งได้แยงกันนะครับ ว่าเฮา มาประกอบอาชีพอยู่ต่างจังหวัด ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับก็เลย อัดคลิปการเฮ็ดงานนะครับ มาให้ให้พี่ให้น้องทางบ้านได้เบิ่งนำนะครับ แม่มก็เลย ถ่ายคลิปวิดีโอ ให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่ ได้เบิ่งนำอะครับ นี่นะครับเท พื้นคอนกรีตโรงจอดรถนะครับต่อไปนี้ก็ เป็นวิธีการสแตมป์คอนกรีตนะครับ สิรอให้มัน หมาดๆก่อน นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับ เทไปเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณช่วงบ่ายนะครับก็สิยังสิได้มา เอ่อ ปั๊มพื้น คอนกรีตนะครับก็สิโรยสีก่อน เอานะครับนี่คนงานนะครับหลังจากที่เฮาเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับได้เดินทางกลับมามาซอยงานกัน ว่าสิแล้วจากหม้องนี้ก็สิกลับไปเฮ็ดหม้องเก่านะครับ นี่นะครับอาชีพ ใช้แรงงานนะครับอาชีพใช้แรงงาน อาชีพกรรมกรใช้แรงงานนะครับ เอา เบิ่งขยะครับ ขยะหลายหลายหลังจากเอาเฮ็ดงานมาเจ็ด มา ได้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของโครงการหรือประมาณสามเดือน นะครับขยะมาได้เคลียร์ ก็ได้จ้าง เจ ซี บี มาเคลียร์ขยะออกครับมาเนี่ย แต่เฮ็ดให้โครงการดูดีจักหน่อยนะโอ้ หลายแห้งครับ ค่าเศษขยะจากไอ้ งานก่อสร้าง อาตมาบอกผู้จัดการไปเนี่ย เจ้ มาไปมาเนี่ย เจ้ว่าโทษตามมานะ <laughs> นี่กองดินนะครับ โอ้อาจารย์ดินเที่ยวนี้ได้เยอะเนี่ย ดินได้เยอะเนี่ย โอ้โหได้เยอะถือว่าเยอะอยู่ เออ ดินสวยครับพี่น้อง เอามาปรับ พื้นที่โรงจอดรถนะครับ หลังจากงานที่เฮา สร้างบ้านได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อ๋อ อ่า ว่าจะจ้างเขาสัก ห้าหกร้อยไม่ได้เหรอ อ่า มาแป๊บเดียวไง ก็ถือว่าคุ้มค่าครับมื้อนี้ คุ้มค่าอยู่คือ เอ่อ เอาดินมา ลงเที่ยวหนึ่งครับ รถดินกับรถสิบล้อมาลง ปรับพื้นปรับโรงจอดรถครับเที่ยวหนึ่งแล้วก็ เอารถสิบล้อ ขนขยะออกจากโครงการนำครับ เราจะคิดเป็นเที่ยวคือเก่านะครับ ครับ เอาละครับ เอาละครับ นี่เคลียร์ขยะออกนะครับ ออกจากหน้างานนะครับ ส่วนลูกน้อง ชุดหนึ่งก็นี่ โอ้ย เกือบหัวขาดเนาะ ไอ้ เออ เกือบหัวขาดแล้วเมื่อกี้นี่ เดินไม่ดูเลยเมื่อกี้นี่ โอ้โห ส่วนลูกน้องอีกชุดหนึ่งกับกำลังว่างทอนะครับ ว่างทอใยหิน ว่างทอใยหินนะครับ เอ้สร้างกำลังขัดสีครับ ขัดผนัง เอาละครับเนี่ยซอประกันซอยกัน ครับ เอาละ เอาละครับสำหรับมื้อนี้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ที่ว่าเฮาช่วงเช้าเฮาก็มาติดตามงานนะครับมารายงานว่า สร้างนี่เฮ็ดตามแผนงานที่เฮาวางวางไว้บ่นะครับ เพื่อสิให้งานสอดคล้องกันกับแผนการขายนะครับ เอาละครับสำหรับนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ